โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเอกบดินทร์ ปัญญารตโน ท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย และนำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตร ลัคนา เฟอร์กี้ และกัลยาณมิตร พรชนก แอนเดอร์สัน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นได้ร่วมการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ โดยสาธุชนทุกท่านต่างเบิกบานในบุญที่ได้ตั้งใจมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ก็ได้น้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเริ่มต้นด้วยการสร้างบารมีด้วยการประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยสาธุชนได้ตั้งขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งประธานผ้าป่าในเดือนกุมภาพันธ์ได้แก่กัลยาณมิตรเบญจวรรณ สอนชัย และกัลยาณมิตรพรชนก แอนเดอร์สัน ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งน้อมถวายผ้าป่าที่แท่นบริเวณด้านหน้าคณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในวันคล้ายวันเกิด พระสุธรรมยานวิเทศ และพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่พระภิกษุสงฆ์ โดยมีกัลยาณมิตรธนงศักดิ์ ปันทสืบ และกัลยาณมิตรนันทวัน วิชยุทธ นำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องดีงาม จากนั้นเวลา 15:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งตรงกับเวลาธรรมกาย คณะสงฆ์และสาธุชนก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม บูชาข้าวพระ ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN โดยบรรยากาศงานบุญในวันนี้เป็นไปด้วยความอบอุ่นกับเพื่อนกัลยาณมิตรที่คุ้นเคย ที่ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างบารมีเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตลอด